คล้ายๆวงเสวียนเนี่ยไว้บนศีรษะ แล้วก็จะทูลของมา นั่นแหละเรียกว่าเสิร์ช ถ้าหากว่าผู้ชายคนใดก็ตามนำสิ่งของที่ผู้หญิงทูลมาเนี่ย ลงเขาเรียกว่าปลงลงจากเสิร์ช หมายความว่าจะไม่ให้ทำงานหนักแบบนี้อีกแล้ว แล้วก็ตกแต่งให้เป็นภรรยา อันนี้เรียกว่าหญิงที่ชายปลงเสิร์ชลง ส่วนผู้หญิงคนใดก็ตามที่เป็นทาส เป็นทาสอยู่ในบ้านนั้น แล้วผู้ชายก็ไม่ยินดีที่จะอยู่กับภรรยาของตน กลับไปอยู่กับนางทาสนี่แหละ แล้วก็ยอมรับนางทาสนี้เป็นภรรยา ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นทั้งทาสเป็นทั้งภรรยา ส่วนผู้หญิงคนใดไม่ได้เป็นทาสหรอกแต่มาทำงานรับจ้าง จะเป็นแม่บ้านทำอะไรก็ช่าง ฝ่ายผู้ชายก็ไม่ยินดีในภรรยาของตน ก็ไปอยู่กับผู้หญิงที่ทำงานรับจ้าง นะมาเป็นคนใช้อยู่ในบ้านของตน ก็ชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าเป็นทั้งหญิงผู้ทำการงานและภรรยา ส่วนผู้หญิงคนใดก็ตามที่ในยุคสมัยใดก็ตามที่เขาไปรบ แล้วก็ต้อนมาเป็นเฉลย และก็แต่งตั้งผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยา ผู้หญิงคนนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ธงนำมา เพราะในสมัยก่อนเวลาที่เขาไปสู้รบเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์มีธง ธงประจำทัพไป พอเขาเอาผู้หญิงมา ก็เหมือนกับว่าไอ้ธงนั่นแหละนำผู้หญิงนั้นมา แต่คนนำมาแต่ว่าคนถือธงเป็นสัญลักษณ์ ท่านก็เลยบอกว่าหญิงที่ธงนำมา ก็เป็นภรรยาอีกประเภทหนึ่ง และสุดท้ายครับหญิงที่บุรุษอยู่ร่วมเพียงครู่หนึ่ง ผู้หญิงที่ขายขายตัว ก็ชื่อว่าเป็นภรรยาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าหากว่าผู้ชายคนใดก็ตามไปซื้อผู้หญิงคนนั้นมาเพื่อการอยู่ร่วม ในขณะนั้นผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าเป็นภรรยาของคนที่จ่ายเงินที่ซื้อมา จะไปนอนกับผู้ชายคนอื่นไม่ได้นะ ผิดศีลนะ เออ ผิดศีล ถ้าหากว่านายกไปจองตัว นางสาวขอ นางสาวขอเนี่ยจะไปนอนกับนายกเนี่ยไม่เป็นไร ถ้าจะไปนอนกับนายคอนายงอโดยที่ไม่ได้ไปนอนกับนายกก่อนนี่ไม่ได้ คือต้องตามลำดับตามคิวนะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ชื่อว่าเป็นหญิงที่อยู่ร่วมชั่วครู่ เป็นภรรยาอีกประเภทหนึ่งนะที่ผู้ชายคนอื่นจะไปล่วงล้ำก้ำเกินนี่ไม่ได้นะฮะ อันนี้เกี่ยวกับหญิงยี่สิบจำพวก ฉะนั้นหญิงยี่สิบจำพวกนี้ไม่ว่าผู้ชายคนไหนคนไหนก็ตามไปยุ่งเกี่ยวกับหญิงยี่สิบจำพวกนี้ผิดศีลทั้งนั้น ยี่สิบจำพวกนะ ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้ผิดศีลในข้อนี้ต้องสอบถามให้ดี มีแม่ดูแลไหม มีค่ะ เลิกอันนี้ไม่สน อ้าว มีพ่อดูแลไหม มี มีทั้งพ่อทั้งแม่ ถามไปเงี้ย รับรอง อ่า ไม่มีผิดศีลเลย <laughs> ไม่มีเลย กว่าจะถามหมดนะ โอ้ พี่ทำไมวุ่นวายจัง ไปไป พี่ไปเข้าวัดไปดีกว่า เราก็ปลอดภัย ไม่ต้องทำผิดศีลข้อนี้ นะฮะ อันนี้คือการที่จะผิดศีล ผิดศีลข้อนี้ตั้งผู้หญิงเป็น เขาเรียกว่าอคัมมิยวัตถุ วัตถุที่ไม่ควรถึง ผู้ชายทุกคนไม่ควรถึง ฉะนั้นในสมัยโบราณในเวลาที่พระราชาไปยังสถานที่ต่างๆปลอมพระองค์ไป มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระราชาพระองค์หนึ่งต้องการที่จะรู้ว่าในเมืองของตนเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่างไร ท่านก็ปลอมพระองค์ไป ในบริเวณนั้นน่ะมีเด็กๆเล่นซ่อนหากัน ตอนกลางคืนพบค่ำแล้ว ในจำนวนนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่อัปลักษณ์มาก แกมีหน้าตาที่พิกลพิการนะ ตาก็เล ปากก็เบี้ยว ขาก็ ขาก็เขยก มือก็หงิกก็ง่อย แต่มีแกมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ใครก็ตามผู้ชายคนไหนก็ตามที่ไปจับเนื้อตัวของแกแล้วก็จะติดใจในสัมผัสนั้น นั่งก็ไม่รู้ว่านั่ง ยืนก็ไม่รู้ว่ายืน แกมีสัมผัสพิเศษ ถ้าผู้ชายคนไหนไปถูกเนื้อต้องตัวนี่ รับรองหลงไหลติดใจแก แต่ถ้าเห็นตัวแกแล้วก็ต้องถอยห่างเลย แกน่าเกลียดมาก อัปลักษณ์มาก ชื่อของแกก็เลยปรากฏไปว่านางปัญจปาปี นางอัปลักษณ์ห้าแห่ง เพราะแกเคยทำกรรมไว้ กรรมของแกก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยต้องการที่จะอยู่จำพรรษา แต่ว่าสถานที่พักของท่าน มันรั่ว เวลาฝนตกลงมาก็รั่ว ฉะนั้นท่านประสงค์ที่จะได้ดินเหนียว ไปทำที่พักไม่ให้มันรั่ว ก็ไปบิณฑบาตหาดินเหนียว ไอ้เด็กสาวคนนี้เนี่ยแกก็กำลังนวดดินอยู่ พอพระมาบิณฑบาตแกก็รู้สึกไม่ชอบใจ ก็เลยด่าพระ แต่ด่าของเขาก็ไม่ได้หยาบคายอะไรหรอก อะไรแค่ดินเหนียวก็มาขอ แค่ดินก็มาขอ พอพูดประโยคนี้ไปเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เฉย ไม่แสดงอาการอะไร เพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เด็กหญิงคนนั้นเกิดกลับรู้สึก โอ้ศรัทธา เราตำหนิอย่างนี้เราเฉยอีก เลื่อมใสขึ้นมา ก็เลยนำดินเหนียวนั้นใส่ลงไปในบาตร ด้วยอานิสงส์ของการถวายดินเหนียวนั้นน่ะก็เป็นเหตุให้นางได้มาเกิดเป็นมนุษย์ มี มีสัมผัสที่ดี แต่เพราะการด่าในเบื้องต้นนั่นแหละจึงทำให้นางอัปลักษณ์ห้าแห่ง ทีนี้เวลาที่ใครเห็นนางเนี่ยก็จะรู้สึก รังเกียจไปหมด พระราชาพระองค์นี้เนี่ยพอไปยังบริเวณนั้นก็ไปที่นางเนี่ยเล่น เพราะนางชอบเล่นซ่อนหากับพวกเด็กๆ หาสามีไม่ได้ ทีนี้แกก็จะไปเที่ยวจับคนนั้นครั้งนี้ พระราชาก็อยู่แถวนั้น คงจะซ่อนนะนะ แกก็นึกว่าพระราชาเป็นเพื่อนเล่นของแก มันก็ไปจับพระราชาเลย พอจับมือพระราชาปั๊บเป็นยังไง โอ้โห พระราชา โอ้โห ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่สัมผัสดีขนาดนี้ ถามเลย มีผัวหรือยัง เออ ที่ถามเพื่อป้องกัน ข้อกาเมสุมิจฉาจาร แล้วนางก็บอกไปตรงๆว่าไม่มี จะไม่มีได้ยังไง มันน่าเกลียดขนาดนี้ นะ ก็เลยไปบอกพ่อ นะ ถ้าเธอยังไม่มีผัว เรานี่แหละจะเป็นผัวของเธอ ไปบอกพ่อ เออ นางก็ไปบอกพ่อนะ พ่อได้ฟัง เออ นี่ก็คงจะเป็นโชคของเองแล้วแหละ นะ ก็มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตอนกลางคืน แล้วก็กลับไปบ้าน ไอ้กลับไปพระราชวัง กลางคืนก็มา ทั้งคู่เนี่ยไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะ แต่เจ้า แต่พระราชารู้ว่านางเนี่ยอัปลักษณ์ แต่นางเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าชัดๆเลยว่า คนคนนี้ที่มาอยู่กับแกเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง เป็นพระราชาก็ไม่รู้ พระราชาก็ อยู่กลางคืน กลางคืนก็มาอยู่กับนางปัญจปาปีแล้วก็กลับไป กลางคืนก็มาอยู่กับนางปัญจปาปีแล้วก็กลับไป แล้วคิดว่า ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆนี่แย่แน่นะ อันตรายอันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ เราจะต้องนำนางปัญจปาปีเนี่ยเข้าไปในเมือง แต่ถ้าหากว่านำไปอย่างนี้เราโอ้โหโดนว่าแน่นอนเลยมันน่าเกลียดเหลือเกินนะหน้าตาอัปลักษณ์ จะต้องหาอุบาย ก็เลยหาอุบาย นะก็ต้องคิดหาอุบายพอดีว่าพ่อของนางปัญจปาปีเนี่ยเป็นโรคอย่างหนึ่ง ซึ่งโรคนั้นจะต้องได้ยาที่ปรุงแบบการทำสูตรของข้าวปลาย่า แต่ครอบครัวของนางปัญจปาปีเนี่ยเป็นคนมีทรัพย์น้อยไม่สามารถที่จะหาได้ ก็เลยปรึกษากับพระราชา ราชาก็บอกโอ้จะหามาได้ยังไงยาแบบนี้แต่ก็เอาเถอะเดี๋ยวจะจัดการให้จะลองหาวิธีพอไปกลับไปในวังก็ให้คน หุงหายาแบบนี้ปรุงยาแบบนี้ แล้วก็ใส่แหวน ไปในห่อข้าว ทำไว้สองห่อแล้วก็เอาไปให้นางปัญจปาปีแล้วก็กำชับ ห่อนี้กินวันนี้นะไอห่อที่ไม่มีแหวนเนี่ยกินวันนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าข้างในมีแหวน ห่อที่มีแหวนไว้วันต่อไป แล้วแกก็กลับมาพอกลับมาช่วงเช้านี่ก็ ประกาศบอกเลยเราต้องการที่จะประดับตกแต่งต้องการแหวนเอาแหวนมาหน่อย คนก็หาไม่เจอ พอหาไม่เจอพระองค์ก็ให้ค้นจากในวังนี่ค้นก็ไม่เจอไม่เจอจนถึงบ้านของนางปัญจปาปี ไปเจอแหวน ไปเจอแหวนก็เลยบอกว่าเนี่ยโจรขโมยของพระราชามาบอกไม่ได้ขโมย ผัวของฉันเอามาให้ แล้วผัวหน้าตาเป็นไงไม่รู้มากลางคืนกลับกลางคืนไม่รู้หรอกแต่เราจะรู้ได้โดยการจับมือถ้าจับมือเมื่อไหร่เรารู้เลยคนนั้นเป็นผัวเรา พระราชาก็เอ้างั้นก็ไปจับมาเราจะได้รู้ว่าใครเนี่ย เป็นขโมยกันแน่ ทีนี้พวกนั้นอ่ะเวลาไปเนี่ยก็เอาม่านเอาอะไรไปขึงนะต้อนคล้ายๆต้อนไม่กล้าจับนะเพราะว่าแกน่าเกลียดนะต้อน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 ไปต้อนเข้าไป ต้อนเข้าไปในวัง พอต้อนเข้าไปก็ พระราชาก็เลยหาอุบายว่า เราจะทำยังไงให้คนยอมรับผู้หญิงคนนี้ เราจะได้ไม่ถูกตำหนิว่าแต่งตั้งคนอัปลักษณ์มาเป็นอัครมเหสีจะแต่งนางคนนี้เป็นอัครมเหสีนะ ถ้าหากว่าให้คนผ่านมาจับมือจับมือไม่มีใครทำหรอกเพราะว่ามันเห็นแล้วก็น่าเกลียดไม่กล้าเข้าใกล้ก็เลยเอาม่านมาล้อมล้อมผู้หญิงคนนั้น แล้วก็เจาะเจาะม่าน เป็นรูพอที่จะยื่นมือเข้าไปได้ แล้วก็เกณฑ์ผู้ชายในเมืองนั้นนั่นแหละมา คนแรกจับปั๊บโอ้โหชอบเลย ลืมเมียไปเลย อ๋อ ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้มันราคาเท่าไหร่ ขอให้บอกเลยเราจะซื้อผู้หญิงคนนี้ ไม่ยอมไม่ยอมที่จะหนีไปนะต้องทหารต้องมาต้อนต้องมาตีมาตีไปแต่ละคนจับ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 ต่างคนต่างก็ชอบใจนะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าคนนี้ไม่ใช่สามีเราคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ พระราชาก็เออถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมั่ง พระราชาก็ลองมั่งพระราชาก็เอามือยื่นเข้าไปจับปั๊บนี่แหละ สามีของเรา พระราชาก็เลยบอกว่า อ่าเป็นยังไงล่ะพวกท่าน ผู้หญิงคนนี้ เขาก็บอกโอ้ผู้หญิงคนนี้ดีมีสัมผัสที่ดีอะไรดีเนี่ยสมควรแก่ใคร สมควรแก่พระองค์พระเจ้าข้า เลยแต่งตั้งเป็นอัครมเหสี นี่นะนี่เนี่ยที่แก ที่แกทำทำกุศลไว้โดยการถวายดินเหนียวให้เขาไปทำให้พระปัจเจกพุทธเจ้าไปทำกุฏิที่พักแต่เพราะความโกรธ ความโกรธที่แกด่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างนี้ก็มี ฉะนั้นที่พระราชาถามเนี่ยว่า มีสามีหรือยังเป็นการถามเพื่อที่จะป้องกันกาเมสุมิจฉาจารเนี่ยคนสมัยโบราณ เนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าใครก็ตามต้องการที่จะปลอดภัยจากกาเมสุมิจฉาจารข้อนี้ถาม มีอยู่กับพ่อกับแม่ไหมถ้าถามไปเรื่อยจนครบยี่สิบข้อนั้นเราก็จะปลอดภัย ถ้าเขาบอกว่าไม่มี ถ้าเขาบอกว่าไม่มีไม่ได้หมายความว่า ไปยุ่งเกี่ยวแล้วจะไม่ผิดนะถ้าเขาโกหกกันนะทั้งๆที่เขามีสามีแล้วมีสามีหรือยังไม่มี